หลี่ซีเย่ตอนที่ 2385 การหลอมกลิ่นช่องว่าง ผู้คนจำนวนไม่น้อยรู้สึกเย็นวาบในใจเมื่อมองเห็นหลุมขนาดใหญ่บนพื้นอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงสมดังคำเล่าลือจริงๆมิน่าเล่าจึงสามารถทำให้ราชันแท้จริงในวัยเยาว์ได้รับบาดเจ็บสาหัสนับว่ามีศักยภาพที่เข้มแข็งมาก แก่แล้วในเวลานี้เองมองเห็นอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงที่ยืนอยู่ตรงนั้นกล่าวด้วยท่าทีเหมือนปลงอนิจจังว่ามือไม้ก็ไม่คล่องแคล่วอีกต่อไปการลงมือก็ไม่โหดเหี้ยมพอ แก่แล้วจริงๆในเวลานี้เองเสียงที่เอ้อระเหยเสียงหนึ่งดังขึ้นได้ยินเสียงชาดังขึ้นมาเสียงหนึ่งมองเห็นหลี่ชีเย่ที่พุ่งตัวขึ้นมาจากหลุมลึกเพียงพริบตาเดียวก็พุ่งขึ้นไปยืนอยู่บนท้องฟ้าทุกคนมองไปที่หลี่ชีเย่เห็นหลี่ชีเย่ยังคงสมบูรณ์ไม่มีส่วนไหนเสียหายแม้แต่บาดแผลถลอกนิดหนึ่งก็ไม่มีทุกคนไม่ได้รู้สึกเหนือความคาดคิดเป็นพิเศษคนโหดอันดับหนึ่งยังคงเป็นคนโหดอันดับหนึ่งรองรับการโจมตีของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงยังคงไม่เป็นอะไร เวลานี้หลี่ชีเย่ได้ใช้มือปัดฝุ่นที่เกาะอยู่บนตัวออกเบาๆและกล่าวท่าทีเฉยเมยว่าไม่ง่ายนักกว่าจะได้พบกับผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องของว่างยังเข้าใจว่ามีท่าไม้ตายที่สะเทือนเลื่อนลั่นอะไรจะได้เล่นเป็นเพื่อนสักหน่อยไม่นึกเลยว่าผ่านไปครึ่งค่อนวันท่าไม้ตายที่ ว่าก็แค่หลอมกลั่นช่องว่างที่เป็นของเล่นเล็กน้อยๆเท่านั้นเองไม่ได้หลุดพ้นนับว่าน่าเสียใจยิ่งนัก ตาเฒ่าอย่างข้ากลับอยากจะได้เห็นว่าเจ้าจะมีหลอมกลั่นช่องว่างอะไรที่เป็นกระบวนท่าสังหารเด็ดขาดครั้นมองเห็นหลี่ซีเย่ถูกโจมตีด้วยท่วงท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของตนแล้วยังคงอยู่รอดปลอดภัยพลันทำให้รูม่านตาดวงตาคู่นั้นของอสรพิษคลั่งฟ้า กันแสงหดตัวหวังซื่อฮอว่ารู้ว่าอานุภาพการโจมตีครั้งนี้ของตนดีเท่าหากอานุภาพการโจมตีนี้ไม่ทรงพลังพอแล้วก็ครั้งนั้นก็คงไม่ทำให้ราชันแท้จริงจ้านผาวอได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ทว่าหลี่ชีเย่อาศัยกายเนื้อของตนรับการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของตนถึงกับไม่เสียหายและไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ด้วยพลังรองรับที่แข็งแกร่งเช่นนี้กายเนื้อที่แข็งแกร่งเช่นนี้แล้วจะไม่ให้รู้มั่นตาของหวังซื่อฮอว่าต้องหดลงได้อย่างไรเล่านาทีนี้เขาเข้าใจแล้วว่าตนเองได้พบกับคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวยิ่งคนหนึ่งแล้วข้านะไม่มีกระบวนท่าสังหารเด็ดขาดช่องว่างอะไรหรอกหลี่ชีเย่หัวเราะทีหนึ่งและกล่าวว่าเพียงแค่วิชาหมัดมวยที่ธรรมดามากเท่านั้นเองล้วนแล้วแต่เป็นประเภทหยาบๆทั้งนั้น พลันที่กล่าวขาดคำหลี่ชีเย่ก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้าของเขาแล้วการที่หลี่ชีเย่มายืนอยู่ตรงหน้าของตนฉับพลันทันทีสร้างความตระหนกให้กับหวังชื่อฮอว่ายิ่งนักพริบตาเดียวนั่นเองเขาคิดจะถอยหลังออกไปให้ห่างไกลจากหลี่ชีเย่ แต่ว่าในชั่วพริบตาเดียวนั่นเองเขาพบว่าวิชาหลอมกลั่นช่องว่างของตนถึงกับใช้การไม่ได้โดยพลันเขาไม่สามารถก้าวข้ามช่องว่างไปได้ตัวเขาเสมือนหนึ่งถูกกักขังเอาไว้อยู่ในช่องว่างอย่างนั้นแม้ว่าชุดเกราะสวรรค์กันแสงบนตัวของเขาได้พวยพุ่งประกายที่เจิดจ้าละลันตายิ่งกว่าออกมาแต่ว่าช่องว่างยังคงถูกนาอคอเอาไว้เขายังคงถูกกักขังอยู่ภายในเหมือนเดิมในพริบตาเดียวนั่นเองหลี่ชีเย่ได้ควบคุมช่องว่างเอาไว้ทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้การบงการของเขาไม่ว่าใครก็ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้และกระดิกตัวไม่ได้ เพียงเช่นนี้หลี่ชีเย่ควงหมัดขึ้นมาอย่างง่ายๆทุบลงไปพร้อมแขนโดยหนึ่งหมัดที่ทุบลงไปนั้นหาใช่เป็นน้ำหนักของตัวหลี่ซีเย่เองมันคือน้ำหนักของช่องว่างทั้งหมดอีกทั้งยังไม่ใช่ช่องว่างบริเวณนี้เท่านั้นที่ถูกต้องคือมันหมายรวมถึงน้ำหนักพลังของโลกทั้งโลกหมายรวมถึงสุริยันจันทราบนท้องฟ้าทางช้างเผือกหมื่นอาณาจักรบนจักรวาลรวมทั้งผืนแผ่นดินและน้ำหนักจากโลก ธาตุทั้งหมดหรือจะพูดอีกในหนึ่งคือโลกกว้างใหญ่แค่ไหนช่องว่างก็จะมีขนาดใหญ่เท่านั้นอีกทั้งน้ำหนักทั้งหมดล้วนแล้วแต่ถูกรวบรวมอยู่ในหมัดที่หลี่ชีเย่ควงขึ้นมาทำการโจมตีนั่น น้ำหนักของโลกทั้งโลกได้โจมตีลงบนตัวของหวังซื่อฮอว่าในทันที แม้ว่าหวังซื่อฮอว่าในเวลานี้จะได้สำแดงเคล็ดวิชาที่ปราศจากผู้ต่อกรที่สุดและสำแดงชุดเกราะฟ้ากันแสงของตนให้มีพลังสูงสุดก็ยังต้านการโจมตีตามอารมณ์ของหลี่ชีเย่ไม่ได้เสียงตูมดังสนั่นภายใต้การโจมตีนี้เสมือนดั่งโลกทั้งโลกถูกแตก สลายไปอย่างนั้นได้ยินเสียงคอร้ากอกกดังขึ้นชุดเกราะฟ้ากันแสงบนตัวของหวังซื่อฮอว่าแตกละเอียด สมควรทราบว่าชุดเกราะฟ้ากันแสงของนี้เคยทำให้ราชันแท้จริง ต้องบาดเจ็บสาหัสแม้แต่อาวุธราชันแท้จริงก็ทำอันตรายมันไม่ได้แม้เพียงน้อยนิดแต่มาวันนี้กลับถูกหลี่ชีเย่อาศัยเพียงมือเปล่าซัดจนแหลกละเอียดไปในหมัดเดียว ภายใต้การโจมตีเพียงครั้งเดียวหวังซื่อฮอว่าต้องกระบี่ เลือดออกมาอย่างรุนแรงเวลานี้เขาไม่เพียงกระอักเลือดออกมาเท่านั้นมีเลือดที่พุ่งทะลักออกมาอย่างรุนแรงทั่วทั้งตัวเนื่องจากการโจมตีของหลี่ชีเย่พลันทำลายร่างกายของเขาจนละเอียดกระดูกทั้งตัวแตกละเอียดท่ามกลางเสียงที่ดังคอร้ากอกกนั่น อังเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนาทีนี้ร่างของหวังซื่อฮอว่าเสมือนดั่งดาวตกพุ่งชนกับพื้นดินอย่างแรงจนทำให้พื้นดินกลายเป็นหลุมลึกขึ้นมา เลือดสดสดไหลย้อมดินของหลุมลึกจนแดงฉานเวลานี้หลุมลึกได้พังทลายลงหวังชื่อฮอว่าที่ถูกฝังกลบอยู่ใต้ดินก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเช่นกัน เวลานี้ฟ้าดินเงียบสงัดทุกคนต่างอ้าปากกว้างจนหุบไม่ลงความแข็งแกร่งของคนโหดอันดับหนึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนทราบกันดีแต่ ว่าการโจมตีเพียงครั้งเดียวก็ทำลายเสื้อเกราะของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงจนแหลกละเอียดนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนนึกไม่ถึงย่อมไม่ต้องสงสัยว่าหวังซื่อฮอว่านั้นแข็งแกร่งกว่าไม่น้อยเมื่อเทียบกับเทพอินทรีหวินตู้แต่ว่ายังคงต้านรับการโจมตีเพียงครั้งเดียวของหลี่ชีเย่ไม่ได้ สมควรทราบว่าชุดเกราะฟ้ากันแสงบนตัวของหวังซื่อฮอว่านั้นคือ เสื้อเกราะปราศจากผู้ต่อกรที่เคยทำให้ราชันแท้จริงจ้านผาวอต้องบาดเจ็บสาหัสมาแล้วแต่มาวันนี้กลับถูกหลี่ชีเย่อาศัยมือเปล่าซัดจนแหลกละเอียดในหมัดเดียวด้วยศักยภาพเช่นนี้มันคือคนละ ชั้นอยู่แล้วน่าเบื่อเหลือเกินหลี่ชีเย่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นส่ายหน้าเบาๆและกล่าวว่าที่ว่าสามารถควบคุมช่องว่างได้มันก็แค่นี้เอง ทุกคนล้วนแล้วแต่หัวเราะเจือนๆไม่สามารถต่อปากต่อคำได้ใช่ ว่าอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงอ่อนเกินไปแต่เป็นเพราะคนหายดออันดับหนึ่งแข็งแกร่งมากเกินไปนาทีนี้เขามีสิทธิ์ที่จะพูดเช่นนี้โดยสิ้น เชิงสำหรับมู่เศร้าเฉินที่ยืนอยู่ข้างๆเมื่อได้เห็นภาพเช่นนี้แล้วถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปมากทีเดียวเขาเองก็นึกไม่ถึงว่าหลี่ชีเย่จะแข็งแกร่งได้ถึงระดับนี้สมควรทราบว่าแม้แต่ในแดนลัทธิราชันในชั้นของอมตะแล้วอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงนับว่าแข็งแกร่งมากแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าหลี่ชีเย่แล้วกลับต้านรับไม่ได้กระทั่งกระบวนท่าเดียว เมื่อมู่เศร้าเฉินนึกมาถึงตรงนี้แล้วถึงกับร่างสั่นเทิมทีหนึ่งเวลานี้เขาเองก็ไม่รู้ว่าในตระกูลมู่ของตนยังจะมีใครที่สามารถต้านหลี่ชีเย่เอาไว้ได้จริงๆช่าเสียงหนึ่งดังขึ้นในเวลานี้เองเศษดินเศษหินปลิวว่อนมองเห็นอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงที่พุ่งตัวขึ้นมาจากหลุมลึกเวลานี้ทั้งเนื้อทั้งตัวของเขาเต็มไปด้วยเลือดเมื่อเทียบกับหลี่ซีเย่เมื่อครู่ที่ไม่บุบสลายแม้แต่น้อยแล้วห่างชั้นกันมาก เวลานี้อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงถูกโจมตีจนร่างทั้งร่างแตกละเอียดเท่าหากเขาไม่ใช่อยู่ในชั้นของอมตะคงไม่มีชีวิตแล้วหากเปลี่ยนเป็นระดับเทพแท้จริงอื่นๆเกรงว่าคงกลายเป็นเถ้าธุลีไปนานแล้วเสียงครากอกกคอรากอกกดังขึ้นท่ามกลางเสียงการประสานเข้าด้วยกันของกระดูกมองเห็นอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงหวังชื่อฮอว่าที่กระดูกถูกโจมตีจนแตกละเอียดนั่นทยอยกันสมานเป็นปกตินี่แหละคือจุดแข็งของขั้นอมตะ แม้จะกล่าวว่ากายเนื้อถูกทำลายแล้วสร้างขึ้นมาได้ใหม่แต่ว่าเมื่อร่างกายของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงสมานจนหายสนิททั่วทั้งร่างแล้วสีหน้าของเขาขาวซีดย่อมไม่ต้องสงสัยว่าเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บให้กับตนเองเขาได้สูญเสียลมปราณไม่น้อยที่เดียวผู้คนจำนวนไม่น้อยรู้สึกหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นว่า อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงได้ฟื้นคืนชีพกลับมาได้เนื่องจากหวังซื่อฮอว่าที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ยังต้านการโจมตีเพียงครั้งของหลี่ชีเย่ไม่ได้และถูกหลี่ชีเย่สังหารและก็เป็นเรื่องที่ทำให้ประหวั่นพรั่นพรึงเหลือเกินผู้เยาว์คนหนึ่งแข็งแกร่งได้ถึงเพียงนี้เป็นการทำให้ผู้คนอยู่กันไม่ได้แล้ว ที่ข้าไว้ชีวิตเจ้านั่นเป็นเพราะรู้สึกว่าเจ้ายังมีท่าไม้ตายอีกหลี่ชีเย่ที่ยืนอยู่บนท้องฟ้ายิ้มเฉยเมยและกล่าวว่าถ้าหากไม่ให้เจ้าได้ทันสำแดงท่าไม้ตายออกมาก็ตายเสียก่อนไม่แน่นักเจ้าอาจจะต้องเสียใจยิ่งดังนั้นข้าจึงสงเคราะห์เจ้ามีท่าไม้ตายก็สำแดงออกมาเถอะและสมควรเผยโฉมหน้าที่แท้จริงได้แล้ว ทุกคนต่างทยอยกันมองไปที่อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงเมื่อได้ยินคำพูดของหลี่ชีเย่ทุกคนต่างเข้าใจว่ากระบวนท่าโจมตีด้วยอำนาจสูงส่งช่องว่างหยินหยางเมื่อครู่ก็คือการโจมตีที่ทรงพลังมากที่สุดของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงเสียแล้วไม่นึกเลยว่าอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงยังมีท่าไม้ตายที่ยังไม่ได้สำแดงออกมา ดีดีนับว่าเป็นคนหนุ่มมีพลังที่น่าเคารพเลื่อมใสโดยแท้คนหนุ่มมีพลังที่น่าเคารพเลื่อมใสจริงๆอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงได้เอ่ยขึ้นในเวลานี้ มาคราวนี้เขาได้พูดคำพูดเดิมออกมาแต่คราวนี้เขาไม่ได้โกรธจัดจนหัวเราะขึ้นมาคำพูดนี้ออกจากส่วนลึกในใจจริงใจจริงเขารับรู้ถึงความน่ากลัวของหลี่ซิเย่แล้ว ข้านั่งเฉยๆที่แดนลัทธิราชันโดยไม่คิดอะไรมานับแสนปีบรรลุสัจธรรมโดยอาศัยโฉมหน้าที่แท้จริงพอจะได้ข้อคิดอะไรมาบ้างอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงในเวลานี้ไม่ได้มีความกำแหงหยิ่งผยองเมื่อครู่เนื่องจากเขารู้แล้วว่าศัตรูของตนเองนั้นมีความแข็งแกร่ง เช่นใดแล้วขณะอยู่ที่แดนลัทธิราชันไม่มีโอกาสทำอย่างสุดกำลังมาวันนี้เมื่อมีโอกาสเช่นนี้ก็ไม่อยากให้พลาดไปอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงลอยตัวขึ้นมาช้าๆและลอยล่องอยู่ท่ามกลางท้องฟ้า ในเวลานี้ทุกคนต่างกลั้นลมหายใจเอาไว้และมองดูอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงต้องการเห็นกับตาตนเองว่าท่าไม้ตายของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงคืออะไรกันแน่จะอย่างไรเสีย100,000 ปีบรรลุหนึ่งสัจธรรมย่อมต้องสะเทือนเลื่อนลั่นต่อฟ้าดินแน่นอน ลงมือเถอะหลี่ชิเย่มองดูอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงทีหนึ่งกล่าว ด้วยท่าทีเหนื่อยหน่ายเคารพมิสู้ทำตามคำสั่งเวลานี้อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงได้เอาหมวกใบใหญ่ของตนออกมาก่อนหน้านั้นเขาอาศัยหมวกใบใหญ่ปิดบังใบหน้าตลอดไม่เคยเผยโฉมหน้าที่แท้จริงต่อหน้าผู้คนเวลานี้เขาถอดหมวกใบใหญ่ออกเผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมาครั้นอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงถอดหมวกใบใหญ่และเผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมานั้นทำให้ผู้พบเห็นถึงกับหวาดหวั่นพรั่นพรึงจนขนลุกซู่และถึงกับร่างสั่นเทิ้มทีหนึ่ง มองเห็นอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงมีปากขนาดใหญ่โตมโหฬารปากหนึ่งโดยขนาดปากของเขากินพื้นที่ส่วนใหญ่ของใบหน้าของเขาทำให้ดวงตาและจมูกของเขาเบียดชิดอยู่ด้วยกันทั้งหมดที่น่ากลัวยิ่งไปกว่านี้ก็คือปากขนาดใหญ่ของเขามีฟันที่ทั้งแหลม ยาวและเล็กอยู่สองแถวเท่าหากฟันทั้งสองแถวเรียงชิดติดกัน ทั้งหมดยังจะดูดีกว่าแต่ฟันทั้งสองแถวว่าจะมีการเว้นระยะห่างของฟันแต่ละซี่เอาไว้ไม่น้อยทีเดียว ส่งผลให้แลดูกลายเป็นคนที่อัปลักษณ์อย่างยิ่งจากพันทั้งสองแถวนี้มันเหมือนเป็นฟันของสัตว์ประหลาดอย่างนั้นกระทั่งน่าสยองขวัญเสียยิ่งกว่าฟันของสัตว์ประหลาดเสียอีกฟันที่แหลมยาวและเล็กสองแถวทำให้ผู้คนไม่รู้ว่าจะเปรียบเปรยอย่างไรดีเมื่อมองเห็นฟันทั้งสองแถวนี้ทำให้หวาดหวั่นพรั่นพรึงจนขนลุกซู่กระทั่งทำให้ผู้คนรู้สึกอยากจะอาเจียนออกมา ขณะที่อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงพูดออกมานั้นฟันทั้งสองแถวซ้อน สลับกันไปมาเหมือนว่าสามารถจับคนทั้งหมดใส่ปากแล้วเคี้ยว จนกลายเป็นเศษเนื้อได้อย่างนั้นทุกคนล้วนแล้วแต่สามารถจินตนาการได้ถึงภาพของเลือดและเนื้อที่กระจัดกระจายเมื่อมองเห็นฟันทั้งสองแถวของเขา โอ้แม่เจ้าผู้คนจำนวนไม่น้อยที่มองเห็นหน้าตาของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงแล้วถึงกับตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อเวลานี้ถึงกับเสียวสันหลังวาบตัวเย็นไปทั่วร่างกระทั่งมีผู้ที่อดจะร่างสั่นเทิมไม่ได้รู้สึกสะอิดสะเอียนอย่างยิ่ง ในเวลานี้เองในที่สุดทุกคนก็เข้าใจได้แล้วว่าเพราะอะไรอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงถึงต้องอาศัยหมวกใบใหญ่ปิดบังใบหน้าเอาไว้ตลอดหน้าตาของเขานับว่าน่าตกใจอย่างยิ่งถ้าหากเขาไม่ใส่หมวกใบใหญ่เพื่อปิดบังใบหน้าของเขาเดินไปถึงไหนก็ต้องทำให้ผู้คนต้องตกใจอย่างแท้จริง กลับทำให้ทุกคนต้องตกใจเสียแล้วอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงชินชากับสภาพเช่นนี้แล้วนับว่ามีปฏิกิริยาที่เรียบเฉยตอนที่ 2386 กลืนกินเวลา ในเวลานี้เองไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไรที่จ้องมองไปที่อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงหน้าตาลักษณะเช่นนี้เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกสรุปคือทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงจนขนลุกซู่แต่ว่าอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงกลับเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย สมควรทราบว่าอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงที่ก้าวมาถึงจุดนี้แล้วเขาสามารถแปลงโฉมของตนเองได้อย่างสิ้นเชิงแต่เขากลับไม่ได้ทำเช่นนั้นยังคงรักษาหน้าตาเดิมๆของตนเองเอาไว้กระทั่งกล่าวได้ว่าเขามีความพึงพอใจอย่างยิ่งในหน้าตาของตนเอง ด้วยเหตุนี้เองจึงยิ่งทำให้ผู้คนต้องรู้สึกสั่นเทิ้มอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงบางทีคำว่าอสรพิษคลั่งนี้เหมาะสมกับตัวเขาที่สุดและดูเหมือนว่ามีเพียงคำสองคำนี้ที่สามารถสะท้อนให้เห็นถึงตัวตน ของเขาได้มากที่สุดแล้วเช่นนั้นวันนี้ขอแสดงฝีมืออันต่ำต้อยแล้วล่ะเวลานี้อสรพิษฟ้ากันแสงจ้องมองดูหลี่ชิเย่และเอ่ยขึ้นช้าๆในเวลานี้เองท่าทางของอสรพิษฟ้ากันแสงหนักแน่นจริงจังย่อม ไม่ต้องสงสัยว่าเขาต้องสำแดงท่าไม้ตายออกมาแน่นอนอีกทั้งท่า ไม้ตายนี้ของเขาพลันสำแดงออกมาเขาก็ต้องแลกด้วยค่าตอบแทนไม่น้อยเลยทีเดียว เสียงตูมดังสนั่นในพริบตาเดียวนั่นเองร่างของอสรพิษฟ้ากันแสงได้พวยพุ่งเป็นหมอกดำที่ด่างคลื่นยักษ์ออกมาทั่วร่างหมอกดำได้ปกคลุมท้องฟ้าและดวงตะวันหมอกดำมีความน่ากลัวอย่างยิ่งขอเพียงสัมผัสกับมันก็จะได้ยินเสียงดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างที่ไปสัมผัสกับหมอกดำนี้ก็จะถูกละลายไปทันทีเหมือนว่ามันเปี่ยมด้วยพิษที่ร้ายแรงยิ่งอย่างนั้นหมอกดำมาไวไปเร็วหลังจากที่หมอกดำได้จางหายไปแล้วร่าง ที่แท้จริงของอสรพิษฟ้ากันแสงหวังซื้อฮอว่าได้ปรากฏออกมาก่อนหน้านั้นลักษณะที่เป็นมนุษย์นั้นยังไม่ใช่ร่างแท้จริงดั้งเดิมของหวังซื้อฮอว่านั่นเป็นเพียงร่างที่เป็นรูปของมนุษย์เท่านั้นเองเวลานี้ที่ปรากฏออกมาจึงจะเป็นร่างที่แท้จริงของเขา ร่างแท้จริงที่ได้เผยโฉมออกมาของหวังซื้อฮอว่าก็น่าสยองขวัญอย่างยิ่งมองเห็นเพียงหัวขนาดยักษ์ที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าสูงหัวนี้มีขนาดที่ใหญ่โตมากดูไปแล้วก็คล้ายดั่งเป็นสันเขาขนาดยักษ์อย่างนั้น แม้ว่าส่วนหัวของหวังซื้อฮอว่าจะมีขนาดที่ใหญ่มากแต่ร่างกายของเขากลับมีขนาดสั้นและเล็กเมื่อมองดูให้ละเอียดลักษณะของมันมีส่วนคล้ายกับลูกออสที่ขยายให้ใหญ่ขึ้นแต่ว่ามันมีความน่าสยองขวัญมากกว่าลูกออสไม่รู้กี่เท่าตัว มองเห็นเพียงบนหัวขนาดใหญ่โตมโหฬารของหวังซื้อฮอว่ามีเขาสีดำที่เป็นเลื่อยยาวๆเหมือนเกล็ดอยู่3อันและส่วนหัวมีเกล็ดที่ออกเป็นสีแดงหม่นๆขณะที่ฟันสองแถวที่อยู่ในปากทั้งเล็กทั้งยาวและแหลม หลังจากที่หวังซื้อฮอว่าได้เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้วนั้นฟันของเขาไม่รู้ว่ามีขนาดที่ยาวกว่ากันเท่าไรขณะที่ยังอยู่ในร่างของมนุษย์เวลานี้ฟันเป็นแถวที่คอล้างหวีของเขานั้นทุกๆซี่เหมือนกระบี่ที่เยือกเย็นแต่ละเล่มที่ทั้งยาวแหลมคมและมีขนาดเล็กฟันทุกๆซี่ล้วนแล้วแต่ส่งประกายเยือกเย็นที่แอร์วบวับออกมา ฟันที่เป็นแถวในลักษณะเช่นนี้สร้างความหวาดหวั่นพระพรึงจนขนลุกซู่แก่ผู้คนที่พบเห็นย่อมไม่ต้องสงสัยเลยว่าใครก็ตามหากถูกฟันของเขากัดเข้าให้ก็ต้องถูกเคี้ยวจนกลายเป็นเศษเนื้อโดย ทันทีแว้งเสียงหนึ่งดังขึ้นนาทีนี้เองบนตัวของหวังซื้อฮอว่าปรากฏ ประกายน่ากลัวที่วูบวาบขึ้นมาทั่วทั้งตัวประกายที่วูบวาบออกมาจากตัวของเขาทั้งหมดเป็นสีเทาเข้มเสมือนหนึ่งประกายทุกสายล้วนแล้วแต่เปี่ยมด้วยความตายอย่างนั้นไม่ว่าสิ่งใดก็หนีประกายแห่งความตายบนตัวของเขาไปได้ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ค่อยๆจางหายไปอย่างช้าๆภายใต้ประกายแห่งความตายนี้ เท่าหวังข้าช่วยเจ้าอีกแรงในเวลานี้เองมู่เศร้าเฉินคำรามเสียง ยาวออกมาและเหินฟ้าขึ้นไปทันทีโดยร่างของเขาได้สิงเขากับร่างกายส่วนล่างของหวังซื้อฮอว่าเมื่อร่างของมู่เศร้าเฉินสิงเข้ากับด้านล่างใต้ศีรษะขนาดยักษ์ของ หวังซื้อฮอว่านั้นความรู้สึกที่บังเกิดกับผู้คนก็คือหวังซื้อฮอว่าคือปลาวาฬขนาดยักษ์ตัวหนึ่งขณะที่มู่เศร้าเฉินเปรียบเสมือนหาวปลาที่เกาะอยู่บนตัวของหวังซื้อฮอว่า เสียงตูมดังสนั่นขึ้นพริบตาเดียวนั่นเองมู่เศร้าเฉินได้พวยพุ่ง ประกายออกมาทั่วตัวและมีหลักกฎเกณฑ์ที่ทิ้งตัวลงมาในขณะนี้ทุกคนต่างรู้สึกว่าพลังที่อยู่ใต้พื้นดินถูกมู่เศร้าเฉินดูดเอาไปอย่าง ไม่ขาดสายตูมเสียหนึ่งดังขึ้นจากการที่มู่เศร้าเฉินได้ทำการดูดเอาพลังจาก ใต้พื้นดินเข้ามาอย่างไม่ขาดสายแล้วก็ถ่ายทอดส่งต่อให้กับหวังซื้อฮอว่าชั่วพริบตาเดียวนั่นเองมู่เศร้าเฉินได้ทำการสร้างเป็นสะพานเชื่อมระหว่างหวังซื้อฮอว่ากับพื้นดินผืนนี้ผ่านมู่เศร้าเฉินหวัง ซื้อฮอว่าถึงกับสามารถควบคุมพลังของผืนแผ่นดินผืนนี้ได้การหยิบยืมพลังจากระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านสิทธิจูเซียงอหอวู่ถิงในใจของผู้คนจำนวนไม่น้อยต่างสะดุ้งและตกใจอย่างยิ่งเมื่อรับรู้ได้ว่ามู่เศร้าเฉินในเวลานี้ถึงกับดูดเอาพลังใต้พื้นดินไป อย่างไม่ขาดสายดวงตาคู่นั้นของทุกๆคนล้วนแล้วแต่เบิกกว้างขณะมองดูภาพเหตุการณ์ตรงหน้ามู่เศร้าเฉินถึงกับสามารถหยิบยืมพลังของจูซียงหอวู่ถิงได้เรื่องเช่นนี้มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน ธาตุแท้ภายในของระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิใดลัทธิ หนึ่งอย่าว่าแต่คนนอกเลยต่อให้เป็นศิษย์ภายในระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิเองก็ยากที่จะควบคุมหรือหยิบยืมมาใช้มีเพียงระดับบรรพบุรุษที่บรรลุถึงสัจธรรมของปฐมบรรพบุรุษของตนได้อย่างแท้จริงจึงสามารถพูดถึงการไปหยิบยืมหรือควบคุม พลังของระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธินั้นๆได้อย่างไรก็ตามมู่เศร้าเฉินหาใช่ศิษย์ของจูเซียงอหอวู่ถิงเขาเป็นเพียงบุคคลภายนอกคนหนึ่งเท่านั้นเองอีกทั้งระยะเวลาตัวเขารั้งอยู่ใน จูเซียงอหอวู่ถิงไม่ได้นานมากนักภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มู่เศร้าเฉินถึงกับสามารถหยิบยืมพลังจากระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจูเซียงอหอวู่ถิงมาได้มันช่างเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเหลือเกินสิ่งนี้เป็นการบ่งบอกว่าหลี่ชิเย่ได้บรรลุสุดยอดสัจธรรมของจูเซียงอหอวู่ถึงได้มาไม่น้อยทีเดียวแล้ว แม้ว่าจะเป็นการหยิบยืมเอาพลังของระบบถ่ายทอดทางความคิด ด้านลัทธิมาได้เพียงส่วนน้อยเท่านั้นแต่ว่าด้วยพรสวรรค์เช่นนี้คงไม่มีใครอีกแล้วอย่าว่าแต่บุคคลภายนอกเลยแม้แต่ระดับบรรพบุรุษของจูเซียงอหอวู่ถิงเองที่ได้เห็นภาพนี้แล้วก็ต้องตกใจ เป็นอย่างยิ่งมู่เศร้าเฉินที่เป็นเพียงบุคคลภายนอกคนหนึ่งสามารถสัจธรรมของจอเซียงอหอวู่ถึงของพวกเขาได้ละเอียดลึกซึ้งยิ่งกว่ายอดฝีมือกระทั่งระดับบรรพบุรุษของจูเซียงอหอวู่ถิงด้วยซ้ำนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวเช่นใดอัจฉริยะบุคคลเช่นนี้นับว่าหาได้ยากยิ่งอัจฉริยะบุคคลคนอื่นๆเมื่อเปรียบเทียบกับเขาแล้วล้วนแล้วแต่ไม่ คู่ควรจะกล่าวถึงแม้จะกล่าวว่ามู่เศร้าเฉินเพียงแค่หยิบยืมพลังของจูเซียงอหอวู่ถิงไปเพียงส่วนน้อยเท่านั้นแต่สมควรรู้ว่าจูเซียงอหอวู่ถิงนั้นเป็นระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิลำดับต้นๆของแดนลัทธิพัดภายใต้ผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้มีธาตุแท้ภายในที่ลึกซึ้งเท่าไร ต่อให้มู่เศร้าเฉินหยิบยืมพลังไปแค่ส่วนน้อยเท่านั้นแต่ก็มากมายมหาศาลดั่งมหาสมุทรที่ไม่ขาดสาย เสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวลำพังตัวของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงเองก็แข็งแกร่งมากพอแล้วแต่ว่าภายใต้การช่วยเหลือจากมู่เศร้าเฉินด้วยการหยิบยืมพลังของจูเซียงอหอวู่ถิงมาใช้แล้วกำลังความสามารถได้เพิ่มพูนขึ้นอย่างบ้าคลั่งทันที ในพริบตาเดียวนั่นเองรอบๆร่างกายของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงกรากดอวงแหวนศักดิ์สิทธิ์แต่ละองค์ที่ลอยขึ้นมาวงแหวนแต่ละองค์ล้วนแล้วแต่มีสีเทาเข้มดังเหล็กเสมือนหนึ่งวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ทุกวงล้วนแล้วแต่เป็นโลกธาตุที่หลอมสร้างขึ้นมาจากเหล็กอย่างนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ววงแหวนศักดิ์สิทธิ์ทุกวงล้วนแล้วแต่มีน้ำหนักที่มากไร้ขอบเขตสามารถทับเหล่าชั้นฟ้าจนพังครืนลงมาสามารถบดขยี้ทำลายเหล่าเทพได้ ระวังข้าจะสำแดงท่าไม้ตายแล้วในเวลานี้อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงร้องคำรามเสียงดังขึ้นพริบตาเดียวนั่นเองมองเห็นเขาอ้าปากขึ้นตูม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเสมือนดั่งประตูกั้นน้ำทั่วทั้งโลกถูกเปิดออกอย่างนั้นขณะที่อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงอ้าปากขึ้นนั้นทั่วฟ้าดินพลันมืดครึ้มลงมันหาใช้ทั่วฟ้าดินตกอยู่ในความมืดทันทีแต่เป็นการมืดครึ้มลงกว่าเดิมเป็นอันมากในทันทีสิ่งนี้ใช่ว่ามีสิ่งใดไปบดบังท้องฟ้าเอาไว้แต่เป็นเพราะขณะ อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงอ้าปากขนาดใหญ่ของมันนั้นมันเป็นการกลืนกินเอาเวลาของฟ้าดินอย่างบ้าคลั่ง ในพริบตาเดียวนั่นเองมองเห็นแสงสว่างทั่วฟ้าดินเสมือนหนึ่งล้วนแล้วแต่ถูกอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงกลืนกินเข้าไปอย่างนั้นลำแสงใดๆล้วนแล้วแต่พุ่งตรงไปยังปากขนาดใหญ่ของมันเหมือนว่าแสงสว่างใดๆบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ระดับบรรพบุรุษตระกูลขุนนาง โบราณหนีรอดจากการดักจับของปากขนาดใหญ่ของเขาไปได้ขณะที่อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงอ้าปากกลืนกินแสงสว่างบนฟ้าดิน แห่งนี้อยู่นั้นแต่แล้วภายในปากที่กว้างใหญ่กลับมีประกายที่มี ลักษณะเป็นลูกกลมๆสุกใสมากอยู่ลูกหนึ่งโดยที่ประกายสุกใสลูกกลมๆลูกนี้เหมือนรวบรวมเอาสุริยันจันทราและดวงดาวเอาไว้จำนวนนับไม่ถ้วนเป็นประกายแห่งกาลเวลาที่ยาวนานอย่างนั้นแต่ทว่าประกายสุกใสลูกกลมๆลูกนี้เหมือนถูกพลังที่แข็งแกร่งภายในปากดึงเอาไว้อย่างมั่นคงแม้แต่ประกายแสงสักสายหนึ่งก็อย่าหวังที่จะหลุดรอดออกไปจากภายในปากนี้ไปได้ดังนั้นแม้ว่าประกายสุกใสลูกกลมๆลูกนี้จะเจิดจรัสละลันตามากกว่านี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ประกายแสงของมันไม่สามารถสาดส่องออกมา ได้อยู่แล้วเวลานี้มองเห็นอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงเพียงดูดเบาๆทีหนึ่งได้ยินเสียงฟู่วอวอวอเสียงหนึ่งดังขึ้นยอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนภายในจูเซียงอหอวู่ถิงจำนวนไม่น้อยได้รับผลกระทบท่ามกลางการดูดเบาๆเช่นนี้ของเขาก็มองเห็นประกายแสงบนตัวของพวกเขาพลันถูกอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงดูดเอาไปได้ยินเสียงดังซ่าบรรดายอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนที่ถูกดูดเอาประกายแสงเหล่านี้ไปพลันกลับกลายเป็นเถ้าธุลีไปทันทีปลิวกระจายไปตามลมในพริบตา เดียวเกรงว่าบรรดายอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนของจูเซียงอหอวู่ถิงที่กลายเป็นเถ้าธุลีไปโดยพลันเหล่านี้คงตายตาไม่หลับเนื่องจากพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองนั้นตายได้อย่างไร นี่คือการกลืนกินกาลเวลาในอนาคตมีระดับบรรพบุรุษของระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิพลันมองออกถึงเส้นสนกลในถึงกับร้องออกมาด้วยความหวาดผวาเมื่อมองเห็นอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงแค่ดูดนิดหนึ่งเท่านั้นก็ได้ดูดเอาประกายแสงที่อยู่บนตัวของยอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนของจูเซียงอหอวู่ถิงไปและยอดฝีมือเหล่านี้ได้กลับกลายเป็นเถ้าธุลีไปโดยพลัน ที่แท้การที่อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงดูดเบาๆทีหนึ่งสิ่งที่ดูดเอาไป นั้นหาใช่ประกายแสงอะไรแต่เป็นกาลเวลาและเวลาที่อยู่ภายใน ร่างกายของคนทุกคนหรือจะอธิบายให้ง่ายเข้าก็คือเป็นอายุขัยของทุกคนเขาดูดเอากาลเวลาและเวลาในอนาคตของผู้นั้นไปในทันทีเท่ากับเป็นการบ่งบอกว่าได้ดูดเอาอายุขัยทั้งหมดของผู้นั้นไปผู้ที่ถูกดูดเอาเวลาไปจนหมดสิ้นจึงต้องกลายเป็นเถ้าธุลีไป โดยพลันเมื่อทุกคนได้ยินคำพูดลักษณะเช่นนี้ของระดับบรรพบุรุษผู้นี้แล้ว ถึงกับร่างสั่นเทิ้มทีหนึ่งเวลานี้มีผู้คนจำนวนมากยิ่งขึ้นได้ออกห่างจากสมรภูมิการต่อสู้นี้ให้มากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ต้องพอลอยฟ้าลอยฝนไปด้วยเมื่อใดที่ถูกอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงดูดเอาไปก็ต้องกลายเป็นเถ้าธุลีสหายหวังระวังศิษย์ของพวกเราด้วยจังหวะที่อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงได้ดูดเอาชีวิตศิษย์ของจูเซียงอหอวูถิงจำนวนไม่น้อยไปรวดเดียวเสียงของเทพสงครามมังกรคชาธานได้พูดขึ้นมาช้าๆขออภัยผิดพลาดไปในเวลานี้อสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงคำรามเสียงยาวขึ้นมาและร้องกล่าวเสียงดังกับหลี่ชีเย่ว่ารับมือฟู่ววว จุดจุดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวในพริบตาเดียวนั้นเองปากขนาดใหญ่ของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงพลันหันตรงไปยังหลี่ชีเย่และทำการดูดเข้าไปท่ามกลางเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเสมือนดั่งสุริยันจันทราและดวงดาวบนจักรวาลล้วนแล้วแต่ไม่สามารถรองรับพลังดูดที่น่ากลัวสายนี้ได้ถูกดูดเข้าไปและกลายเป็นผุยผงในทันทีภายใต้การดูดลักษณะเช่นนี้ได้ยินเสียงฟู่วววเสียงหนึ่งช่องว่างวันเวลาพลันถูกดึงเอาไปทันทีบริเวณที่หลี่ชีเย่ยืนอยู่นั้นถูกดูดเอาไปทุกอย่างและกลายเป็นผุยผงในทันทีและหายวับไปกับตา ในชั่วพริบตาภายใต้การดูดเช่นนี้มองเห็นร่างกายของหลี่ชีเย่เหมือนเริ่มมีการแยกออกร่างกายของหลี่ชีเย่คล้ายปั้นขึ้นมาจากดินเหนียวเหมือนถูกแดดต้องลมค่อยๆเสื่อมสลายไปเนื้อหนังกระดูกและเอ็นถึงกับค่อยๆหายไปเหมือนกลายเป็นฝุ่นผงอย่างนั้นถูกอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงดูดเอาไป สมควรทราบว่าแม้แต่วันเวลายังไม่สามารถหลุดรอดจากการดักจับของปากที่กว้างใหญ่ของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงไปได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงสรรพสัตว์อื่นๆอีกเลยยิ่งยากจะหนีไปจากการดูดของอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสง ขอเพียงอสรพิษคลั่งฟ้ากันแสงอ้าปากและดูดก็สามารถดูดเอากาลเวลาและวันเวลาทั้งหมดของผู้นั้นไปทำให้กลายเป็นเถ้าธุลีและหายวับไปกับตาในทันที